สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำเห็ดเข็มทองปรุงรสนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่านาเมตาเกะนะคะ นาเมตาเกะนะคะทำมาจากเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยโชยุมิรินสาเกนะคะ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะมักทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังเอาไปดัดแปลงเป็นเมนูอื่นได้อีกนะคะ มาดูตัวอย่างเมนูดัดแปลงของเห็ดนาเมตาเกะนะคะ เอามาทำเป็นท็อปปิ้งโซบะนะคะ ท็อปปิ้งเต้าหู้นะคะ หรือว่าเอามาคลุกกับผักลวกต่างๆนะคะ ทำเป็นเมนูจานรองง่ายๆนะคะ ซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่จะเอามาทำเห็ดนาเมตาเกะนะคะ ก็มีเห็ดเข็มทองนะคะ สองห่อ ห่อละประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ก็ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาตัดโคนเห็ดออกก่อนนะคะ เวลากบทำกับข้าวจากเห็ดนะคะ กบจะไม่ล้างก่อนนะคะ เพราะว่าในโรงเพาะเห็ดนะคะ เป็นโรงเพาะที่ปลอดเชื้ออยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามันไม่สะอาดนะคะ ก็จะล้างก็ได้นะคะตัดโคนเห็ดเสร็จแล้วนะคะ กบก็จะตัดเห็ดเข็มทองนะคะ ออกเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ประมาณสามท่อนนะคะส่วนโคนเห็ดนะคะ กบก็จะใช้มีดซอยไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะได้แยกออกจากกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงโคนเขานะคะ หั่นแบบนี้นะคะ หั่นแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นขวางอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้แยกเห็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ ได้เห็ดเข็มทองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอามาใส่กระทะนะคะ หรือว่าจะใส่หม้อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกบก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นโชยุนะคะ ใส่ลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มิรินนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กบจะใส่น้ำลงไปอีกประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจุดไฟนะคะ ต้มเห็ดเข็มทองกันเลยค่ะ เห็ดนาเมตาเกะนะคะ บางสูตรเขาก็จะใส่น้ำส้มลงไปด้วยนะคะ เพื่อทำให้รสมันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะ แต่วันนี้กบจะไม่ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ เพราะว่าอยากจะทำให้มีรสหวานนำนะคะ อยากจะทำให้เด็กๆทานด้วยนะคะ เห็ดนาเมตาเกะนะคะ เขาก็จะมีขายทั่วไปตามซูเปอร์นะคะ เดี๋ยวจะใส่รูปไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะคะ สำหรับเห็ดเข็มทองนะคะ ที่ขายตามซูเปอร์ทั่วไปนะคะ จะมีรสค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำเองแบบนี้นะคะ เราสามารถกำหนดรสที่เราชอบได้ ทำตามรสที่เราชอบนะคะ เมื่อกี้นะคะ กบลืมใส่ดาชิลงไปนะคะ วันนี้ใช้ชิโรดาชิประมาณสองช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่มีชิโรดาชิก็อาจจะใช้ผงดาชิธรรมดาก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้มด้วยไฟกลางๆนะคะ ต้มประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ พอเห็ดเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเบาไฟ อ่อนสุดนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จน น้ำจากเห็ดนะคะ เขางวดลงนะคะ เคี่ยวต่อไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ น้ำเขาก็จะเริ่มงวดลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็ดนาเมตาเกะ เห็ดเข็มทองญี่ปุ่นปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ รสชาติโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กบก็จะตักใส่กล่องนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาออกมาทานนะคะ ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโกฮังโนโทโมะนะคะ ก็คือทานคู่กับข้าวสวย แล้วก็ยังสามารถเอาไปดัดแปลงทำเป็นเมนูอื่นๆได้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ เก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็เก็บในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูเห็ดนาเมตาเกะนะคะ หรือว่าเห็ดเข็มทองปรุงรส ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับเมนูเห็ดเข็มทองนี้นะคะ สามารถทำทานได้ในช่วงเทศกาลกินเจนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุง ที่เป็นเครื่องปรุงต้องห้ามสำหรับอาหารเจนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ